สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตพานานาทุกท่านมาทำการ ถอด service กระปุกน้ำมัน power ก็คืออะไหล่รายการนี้ สำหรับการถอดกระปุกน้ำมัน power ของรถ ISUZU All New D-Max ก็จะใช้วิธีถอดเหมือนกันหมดเลย สำหรับกระปุกน้ำมัน power นะครับเขาจะมีตัวล็อกแค่สองตัวนะครับก็คือตัวนี้ อ่าผมขออนุญาต นำกระปุกน้ำมัน power ตัวเก่ามาแสดงให้นานาทุกท่านได้ชมกันนะครับตัวล็อกเขาจะมีอยู่สองล็อกนะครับล็อกแรกจะเป็นล็อกนี้ เป็นเขี้ยว นะครับนี่ลักษณะนี้ ส่วนล็อกที่สองเขาจะเป็นล็อกตรงนี้ เห็นไหม นะครับ ทั้งสองข้างนะครับซึ่งเขาก็จะเข้ากับบ่าของขาตัวล็อกกระปุกน้ำมัน power พอดีเลยเวลาเขาล็อกนะครับเขาจะล็อกด้วยตัวนี้นะล็อกแน่นนะ อ่าส่วนตัวนี้จะเป็นล็อก แค่ป้องกันไม่ให้กระปุกน้ำมัน power เนี่ยหลุดออกจากบ่าของขาเท่านั้นเองนะครับวิธีการถอดก็ จะว่าง่ายไหมถ้าเขาออกง่ายมันก็คือง่ายแต่บางครั้งเขาจะออกยากเดี๋ยวออกยากเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับวิธีการถอดแบบปกติก็คือ นี่ นะครับ ให้นานาทุกท่านนะครับสอดมือเข้าไปนะครับแล้วก็ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ก็ได้นะครับกดบริเวณล็อก ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งขึ้นมานะครับก็คือดันขึ้นนั่นเอง ส่วนด้านบนนะครับมืออีกด้านหนึ่งนะครับจับที่ด้านบนดึงขึ้นแล้วโยก นะครับแล้วเขาก็จะออกมาเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะแสดงให้นานาทุกท่านได้ชมกันนะครับว่าการถอดแบบปกตินั้นเป็นอย่างไรนะครับ เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่านนานาทุกท่านก็จะเห็นได้ว่าการถอดของผมนั้นค่อนข้างง่ายใช่ไหมครับถูกต้องแล้วครับเพราะว่ากระปุกน้ำมัน power ของเจ้าขาวอ้วนจอมแมมจะถูก service บ่อยนะครับ ก็คือทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ทุกๆ สี่หมื่น กิโลนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าขาวอ้วนจอมแมมเป็นรถที่วิ่งเยอะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ก็จะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเรามีการถอดเข้าถอดออกกระปุกน้ำมัน power บ่อยๆนะครับเขาก็จะถอดง่ายประมาณนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อความเข้าใจของนานาทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะถอดขาล็อกของเขาออกมาแสดงให้นานาทุกท่านได้ชมกันว่าลักษณะการล็อกของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ถัดไปนะครับนานาทุกท่านหลังจากที่ผมได้ทำการถอดขาจับกระปุกน้ำมัน power ออกมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเขาจะมีขาล็อกอยู่ เป็นบ่าลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะแสดงให้นานาทุกท่านได้ชมกันว่าเวลาเขาล็อกเขาจะล็อกอย่างไรนะครับ แบบนี้ใช่ไหมครับเวลาเราติดตั้งเราก็จะสอด ตัวล็อกแรกนะครับเข้าไปลักษณะนี้ นี่แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม อ่าทีนี้เราก็สอดเข้าไปเรื่อยๆ สังเกตนะครับนี่ นานาทุกท่านก็จะสังเกตได้ว่า ตัวล็อกแรกเขาล็อกแล้วใช่ไหมแต่ปัญหาก็คือเนี่ย ล็อกแรกล็อกแล้วแต่ว่าเขายังขยับได้อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องดันให้เข้าล็อกที่สองนะครับก็คือ ให้บ่าบ่าหนีบของเขาเนี่ย บ่าล็อกเนี่ยบ่าล็อกที่สองเนี่ย นะครับ ให้เข้ามาล็อกกับ ตัวตัวขา ขาของกระปุกน้ำมัน power ที่เป็นล็อกที่สองนะครับก็คือดันเข้าไปให้แน่น อึ๊บ นี่ ลักษณะนี้เห็นไหมครับ แค่นี้เขาก็แน่นแล้ว นะครับประมาณนี้ อ่ะทีนี้ เรามาดูวิธีถอดวิธีที่สองกันนะครับก็คือวิธีที่ ไม่ปกติก็คือวิธีที่ เจ้ากระปุกน้ำมัน power เนี่ยติดแน่นมากๆนะครับเราจะทำวิธีการอย่างไรนะครับ วิธีการนี้นะครับผมแนะนำสำหรับนานาที่จะเปลี่ยนกระปุกน้ำมัน power เท่านั้น นะครับ สำหรับนานาที่แค่ service ธรรมดานะครับก็คือ service น้ำมัน power ธรรมดาเนี่ยผมแนะนำให้ใช้วิธีแรกนะครับก็คือการถอดแบบปกตินะครับ บีบ นะครับแล้วก็ค่อยๆโยก แล้วก็ดันส่ง จากด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาเองค่อยๆทำไปนะครับประมาณนี้ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือวิธีที่เขาแน่นมากๆแล้วตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนกระปุกน้ำมัน power ไปเลยนะครับ ให้นานาทุกท่านงัดนะครับ ไม่ใช่งัดดิงัดนั่นแหละโยก นี่ นะครับโยกเลยโยกด้านบนนะครับโยกสองมือไปเลยนะครับ โยกแบบนี้ นี่ นี่ พอโยกเสร็จเขาก็จะออกมา เห็นไหมครับ นี่ เขาจะออกจากขาล็อกเลยนะครับต่อจากนั้นนะก็ นี่ฮะเหมือนเดิมเลยก็คือ ปลดล็อกตัวแรกนะครับแล้วก็ดันส่งขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ชัดเจนนะครับนานาทุกท่านก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการถอดที่เป็นแบบพิเศษเนาะสำหรับที่แน่นมากๆคือมันจะไม่ง่ายแบบนี้นะครับมันจะแน่นมากๆเราจะต้องโยกโยกจนล็อกตรงเนี้ย เขายุบตัว เนี่ย ล็อกที่สองเขาเนี่ยโยกจนล็อกที่สองเขายุบตัวไม่ต้องกลัวตัวนี้จะพังนะครับ ตรงนี้จะง้างนะ ตรงนี้จะอ้าออกไม่ออกนะครับตัวที่จะพังก็คือตัวนี้ นะครับ จะงัดสุดแรงเลยก็ได้ นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับนานาทุกท่าน สำหรับขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นขั้นตอนของการติดตั้งขาจับกระปุกน้ำมัน power กลับคืนที่เดิม โดยที่ผมจะตั้งค่าขันตามค่าโรงงานเลยนะครับก็คือที่สิบนิวตันเมตรนะครับ สำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการติดตั้งกระปุกน้ำมัน power กลับคืนที่เดิมเดี๋ยวนานาทุกท่านตามผมไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่านนั่นก็คือขั้นตอนทั้งหมดทั้งมวลในการถอดกระปุกน้ำมัน power ซึ่งจะมีอยู่สองแบบสองวิธีวิธีแรกก็คือวิธีแบบปกติส่วนวิธีที่สองก็คือวิธีที่ใช้ในการถอดกระปุกน้ำมัน power ที่ติดแน่น สำหรับวิธีที่สองนี้นะครับผมแนะนำให้กับเฉพาะที่จะเปลี่ยนกระปุกน้ำมัน power เท่านั้นนะเพราะว่า ตัวล็อกกระปุกน้ำมัน power จะเสียหายเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราจะเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านสำหรับผมและก็เจ้าขาอ้วนเจ้าแม่มก็คงต้องขออนุญาต จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ